เอา สวัสดีทุกคน อีหยวกก็ตอนนี้ก็เงียบกริบ <laughs> เงียบกริบ อีหยวกก็เงียบกริบทีนี้นะครับ พี่น้องเอฟซี ทำไมถึงเงียบกริบทีนี้ ฮะ อีหยวกมันตายแล้วบ่ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ <laughs> ว่าตายหรือไม่ตายนะครับ <laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตายหรือไม่ตายนะครับ <laughs> ผมก็เพิ่งกลับมาถึงบ้านนะครับนะ ถ้าตายแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านคงประกาศ <laughs> ก็ได้เสียเงินฌาปนกิจนะมั้ง <laughs> นะครับนะ ก็น่าจะเป็นแบบนั้น ตอนนี้ก็อะไรครับ ไม่ทำอะไรเลยนะ ของก็ไม่ขายทีนี้ <laughs> ไม่มีกระจิตกระใจขายของแล้วครับผม <laughs> ไม่มีกระจิตกระใจขายของครับพี่น้องเอฟซีนะ เพราะอะไรครับ ทนแรงกดดันไม่ได้ ยอมรับความจริงไม่ได้นะครับ สิ่งที่เขาเอามาเปิดเผย <laughs> นะครับ เขามาเปิดเผยรับความจริงไม่ได้ทีนี้ หน้าหนายังไงก็ทนแรงกดดันไม่ได้ มีแต่แม่นอกไส้มันแหละ เอ้า แม่นอกไส้จะพูดยังไงก็พอพูดใช่ไหมครับผม <laughs> แต่ว่าลูกนอกไส้รู้อยู่เต็มอกอยู่แล้วว่าเรื่องราวมันเป็นยังไง สลิปหลักทงหลักฐานก็มีทุกสิ่งทุกอย่างครับผม <laughs> มีทุกสิ่งทุกอย่างที่นี่นะครับนะ แล้วก็ไม่กล้าขึ้นไลฟ์ทีนี้ ไม่กล้าอะไรทั้งสิ้นเลย ของก็ไม่ขาย <laughs> เอา จะไปขายได้ยังไงครับ เพราะมันขายไม่ได้ทีนี้ <laughs> เพราะมันไม่มีคนซื้อ แต่แม่เราคงข่อย มันไม่กล้าออกมาแล้ว มันหลายเรื่องประเดประดังเข้ามา มันเครียดใช่ผม เตรียมตัวไปฮ่องกงอยู่ มันเงียบ ตั้งหลักไม่รู้จะแก้ตัวยังไง มันแก้ตัวไม่ขึ้นพี่ นะครับนะ นะครับ หายไปไหนเนาะ <laughs> จังหวะตายก็ไม่เห็นผู้ใหญ่บ้านประกาศ ยังไม่ได้เข้ามาเก็บฌาปนกิจนะ <laughs> ได้ข่าวมันบอกช่างตั้ม แล้วมันเป็นข่าวว่าไปอยู่กับผัวใหม่แล้วบอกหรือยังไงนะครับ ไปอยู่ด้วยกันแล้ว ไปแอบเซิงกันแล้ว แต่ว่าเมียหลวงก็ยอมรับได้ <laughs> พวกเงือดใจดี แต่รู้ว่าเขามีเมียนะครับ อีเวรนี่ก็อยากได้ ทีนี้อยากแย่งผัวเขา อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นใครนะ อยากแย่งผัวเขา ผัวเขาคือเป้าหมาย ซี้แล้วมีแฮง โอ้ มีความสุขทีนี้ โอ้ย ตายแล้วทีนี้นะครับ คิดได้ยังไง จริยธรรม ศีลธรรม <laughs> ก็ไม่มีเลยนะครับ รู้ๆ อยู่แล้วว่าเขามีเจ้าของ อะไรโลกของกวย เจ๊บานแกหมดคอนเทนต์แล้ว มาเหอะ <laughs> เงียบกริบ ออกมาสิ แม่นอกไส้ก็อะไรครับ หาแต่ส้นตีนให้ลูก <laughs> โอ้ แม่นอกไส้มันจะพูดอะไรก็พอพูดแหละ เพราะว่าลูกนอกไส้มันรู้ความจริงหมดทุกสิ่งทุกอย่าง สิ่งที่เขาออกมาแฉน่ะมันเป็นความจริง นะครับพี่น้องเอฟซี <laughs> จะไปกินเป็ดแก่ที่เป็ดกาบที่ โอ้ย ตายแล้วชีวิต ปัญญามึงมีแค่นี้เหรอ ฮะ ไหนบอกว่าไม่จำเป็นต้องมีผัวก็ได้ แต่ทำไมถึงไปเอาผัวเขาทีนี้ <laughs> จักไผจะมาหลอกใคร ไม่รู้ใครจะมาต้มใครทีนี้นะครับ ต่างคนก็ต่างมาหลอกมาลวงกันทีนี้นะครับ ก็เลยเลิกกับอดีตสามี อดีตสามีก็ร้องห่มร้องไห้ไปพักหนึ่งนะครับ ขนาดมึง ผัวมึงนอกใจมึง ผัวมึงไปเซิงกะหรี่ มีมือที่สาม มึงก็ยังเลิก เมียหลวงน่ะนะ เขาจะไปยอมรับได้เหรอ ผัวจะไปเอาเมียน้อย โอ้ย บ้าเท่านั้นแล้ว มีใครที่ไหนเขาทำ สิ่งที่กูได้อ่านที่เขาเขียนมานั่นน่ะนะ โอ้ย บรรยายเรียงความเด็ก ป.1 ถ้ามึงไปรับฟัง มึงไปเชื่อ มึงก็ควายเท่านั้นแหละ อีสัตว์ เห็นไหมครับพี่น้องเอฟซี มันจริงมันใช่ไหมที่จะทำอย่างที่ไอ้เป็ดพูด มันไม่ใช่ มันบ่แม่น <laughs> เอาดันๆ 400 ไลค์ เรารู้ความจริงทั้งหมดมันเลยเงียบ เอ้า แถออกมา เขาเปิดมาเต็กบัดนี้ ในเมื่อเขาแฉออกมา เขาพูดออกมา ยิ่งอะไรครับ มีแต่หลักฐานเด็ดทั้งนั้น นะครับ พี่น้องเอฟซี โอ้ นะครับเนาะ เขาไปเซิงกันหลายเทื่อแล้ว อย่าไปเว้า ในนิทานเรื่องนี้ เห็นไหม ขนาดผัวตัวเองนอกอกนอกใจก็จะเป็นจะตาย ยังไปเลิกไปหย่าเขา แบ่งทรัพย์สินเงินทองกัน <laughs> มันแม่นบ่ล่ะ นะครับ มันไม่ใช่นะครับ พี่น้องเอฟซี เพิ่นมาไปเอาผัวเขาบัดนี้ โอ้ย ตายแล้วทีนี้ เมียเขาน่ะคงไม่ต่างกับมึงหรอกนะ มันหมดผู้เอาเลยติ ผู้ไปเซิงกับหมาผู้ชั่วหลายก็ได้ <laughs> มักเซิงหลายหมาผู้เซิง สันดานหมาปานนั้นก็ได้ ไปหมาผู้เซิง ไปตีหีหมาเซิงพุ้นไป โอ้ย แต่แม่นว่าชั่วคักชั่วแน่เนาะ <coughs> มันหมดแล้วผู้เอา ขนาดอะไรครับ ขนาดผู้ชายเขายังบ่อยากเอา คือว่าง่ายๆ ซะแล้ว มีแต่ผีบ้า แต่ว่าผีบ้า แต่ว่ายายมด ยายง่วงนอนแล้วบ่ เขาก็ง่วงคือเก่าเหรอ อะไรนี่ ซีเซียวปี้บ่ คือยังไง คุณสงกรานต์ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีทุกท่าน มันก็เป็นแบบนี้แหละนะ ขนาดผัวเปิ้นไปนอกใจ เปิ้นว่า โอ้ย สิตายเขาบัดนี้ นี่นะคะ มันนอกใจหนูค่ะ มันมีถุงยางค่ะ นะ นี่มันคืออะไรคะ มันเอาผู้สาวมาเซิงค่ะ ที่บ้านเลยค่ะ โอ้ ตายแล้วชีวิต ขนาดมึงจะเป็นตาตายเขา